ครับ ทำอะไรอยู่
ไลฟ์สด
เมื่อกี้พี่อีทกับพี่ลูลูลาล่าโทรมาบอกแล้วว่าถึงขอนแก่นแล้ว
ไปรับสิไป
เขาให้ไปรับ เขาอยากให้บอสไปรับเอง
โอเค งั้นรีบไปเลยไป
เขาอยากนั่งรถหรู
รถเหลืองติ
แมน
โอเค รถรายการสีเหลืองรออยู่
ได้จ้า
ไปรับไป สวัสดีครับ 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 ไอเอ้ยไอเอ้ย
excited มากๆ เลยที่มารับพี่
เมื่อยบอ
เมื่อย
ท่านใส่นี่
เอ้า
LA บอก
LA
มาจากกรุงเทพ
อ๋อ กรุงเทพ
มางานใหญ่ปานนี้
ยินดีต้อนรับนะครับผม สู่ขอนแก่นนะครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
บอก บ่แม่นคันนี้ครับ
เอ้า
รถคันนี้มาได้สองคน
ฮะ
บ่แม่นคันนี้
นั่งได้สองคนไม่เป็นไร
ผมเตรียมแล้วรถเอาผาดครับ
ฮะ
เอาผาด
บ่แม่นคันนี้
ตัวใหม่ล่าสุดเลย
เราไม่เห็น
คันนู่น คันนู่น นู่น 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 ครับผม
เอาผาดสีขาวมาบอก
สีเหลืองนี่แหละครับ
สีเหลือง
แดงสีเหลืองคันนี้แหละครับ
จอดรถอย่างนี้เขาจะมารับข่อยไปบ่ ฮะ คนไหนมารับผม หามาตัวเว้ย ต้องไปรถสปอร์ตได้มารับอ่ะ
มาแทน มาแทน
เขาว่าไปโพด ไอ้คันนี้บ่
คันนี้นะ คันนี้ก็ว่านี่
บ่ไป ข่อยบ่ไป บ่ไป บ่ไป
สั่งมาแล้ว
บ่ขึ้น บ่ขึ้น ข่อยบ่ไป หามึงเอ้ย กูเล่นก็ได้เด้อล่ะมื้อแลง
เอาพี่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็บอกว่าเอารถสปอร์ตน่ะ ตรงนี้หมดเลย
ลำบากลำบนเฮ้ย พ่อใหญ่อันนี้ก็จักมาหับเฮ็ดหยัง
พี่รับงานนี้เหรอ
กลับเลยบ่ล่ะเฮา เออ มันก็ดีเนาะ น้องมันเนาะ มีน้ำใจมาหับซุมเฮา นี่ล่ะ เขาบอกว่าคนสิใหญ่สิโตไปหน้า ฮู้จักความ
อ๋อ
มาหับศิลปินฮอดสนามบิน
ไม่ทิ้งพี่ทิ้งน้อง
เออ บ่แม่นว่าให้เฮามาเล่นแล้วก็ปล่อยให้เฮามาเอง บ่แม่น นี่ยังมีน้ำใจมาหับเฮา เหมารถมารับเฮา
อ๋อ
โอ้ น้ำใจน้องมันประเสริฐเนาะ
ประเสริฐ แล้วเขานั่งขับไปคนเดียวก็คงลำบากน่าดูเลยเนาะ
เออ คนมีน้ำใจแบบนี้ล่ะ สิร่ำสิรวยไปหน้า ขอบใจเด้อบอสบิ๊กเด้อ เอารถมาหับ จะแม่นดีครับ
What happened? I really tired. พี่ have a big เนี่ย big bag เนี่ย big bag เนี่ย This sport car very hot, no air conditioner.
มันเป็นนางไป100 โลคุณบอก ดีเนาะ อุตส่าห์เอารถมาละเรา รถปุปทูด้วย
ฮะ
รถปุปทู
ปะทุน
มันมีน้ำจาพี่
ก็ดีเนาะยังมีน้ำใจเอารถมาหับเฮา
ก็ ไม่ทิ้งพวกเรา
น้ำมันหมดเหรอพี่
มันหยังนี่เขากำลังมาซุ่มกันอยู่
มาทำอะไรกันครับวันนี้
เฮ้ยมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องป้องปายสู้กูสู้คุณครับ กับคอนเสิร์ตโตเกียวโปงลางออนซอนมาสั่นเนี่ยกำลังเบิ่งบทอยู่นี่มีฮอดบทกูได้มาเป็นละครอยู่เนี่ย โบนคุณว่าให้เซอร์ไพรส์มาสั่น มาฮอดแล้วเอารถไปรับอย่างดี
เออ
โอ้ยเย็นสวยๆลมพัดหูเบาๆพ่อกันครับนี่คือความเขาเรียกว่าเอาความเป็นหลักเอาวัฒนธรรมมาทำเป็นการแสดงที่ให้พี่น้องได้เห็นทั่วโลกเลยนะครับก็ติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไง
อ่ะ
เจ้าของช่องเขาอยู่บ่เนี่ย
มาอยู่ครับวันนี้ให้พี่เอสยึดช่อง
อ๋อ
เป็นเน่าเหรอ
แต่สมัยเป็นวงก็ไปดูอยู่ช่องนี่ก็เลย
มัน
คนละช่อง
อันนั้นซ่องครับซ่อง
เดี๋ยวพอกันม่วนแน่นอนครับพี่น้องมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันนะคะ ชื่อนะคุณโอ้โอ้โอ้เกี้ยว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  เอา เอาคือยังดี
นี่มันต้องออนหนึ่งสิลาล่ามาเฮ็ดให้มันบอกพี่น้องเด้อเอาเอ็นยังไงนะไหนอ่ะ เอ็นไปเอ็นด้วย
ทำไมพี่ปัดหน้าออกอ่ะ
น้องเอ็นอ่ะเอ็นเอ็น
ครับน้องครับน้องครับแปดแปดเด้อ
เป็นนั่งไหบ่ลูก ใช่ เดี๋ยว มีแนวเห็นกันเฮามือ
ฮะ
มีแนวเห็นกันเป็นรับกัน
ฟอน
อ่ะพี่สมมติว่าที่พี่คัดนางรำก็คือว่าพี่ดูจากน้องเขา
วิธีคัดมันต้องดู
คัดยังไงครับ
อันดับแรกคือเนี่ยต้นผมต้นแขนความสวยงามเวลาจีบ จีบต้องแบบ
เออ
มาการจีบอ่อนแบบการจีบมือสำคัญเนี่ยคนนี้คนบ้านเฮาเวลารับเนี่ยจีบต้องงาม
ไหนหนึ่งสามฮึบงามครับ
งาม โอเค กินมาสมัยเป็นดาวเลยเนาะพี่น้อง
นั่น
นี่แหละนี่แหละไปเบิ่งนางรำไปเบิ่งนางรำ
ย่อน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 ไป
ก่อนไว้พี่น้องได้เห็นว่าเครื่องเสียงบอสบิ๊กมันว่าธรรมดาเนี่ยเครื่องเสียงต่างๆมันลงครับคุณนะ
แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ ตั้งแต่นานแล้วไปถ่ายหนังอยู่เมืองทอง ปีน่ะเจอแล้วครับตอนนั้น
ตอนนั้น
4 ปีแล้ว4 ปีแล้วแต่เราก็ซ่อนไปกินเขาอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ไปถ้าพูดกับพี่น้อง แต่ก็มาเจอกันที่นี่นึง
แมน
เราเจอกันล่าสุดตรงไหน
อยู่บ้านนะ
ก็ยังขึ้นตรงกล่าวตามไอ้น้ำวะ ไอ้พวกเก่ากับพวกเก่า มันสิบังกันมันสิบังกัน
นะวะ
โอ้อยู่บ้านน้องแพร่ผ้านะบ่
ใช่เหรอใช่ล่าสุดเหรอ
อ๋อ
ไอ้หรือว่าไปเบื้องหนังวะ
งานไม่ใช่
มันจะมีงานหนังอยู่บ้านนี่แหละจำว่าได้สักอย่าง
หมอลำบานเจ้ากับแมนดิเท่านึง
แม่ตอนนั้น ไปบ้านที่ของไอ้ของเน็ตน่ะมันจะพุ่นน่ะเออ
อืม
เมาอดีตกัน ว่าอดีตกันหน่อยนึง
ก็ดีว่าเจอกันล่าสุดตอนไหนสินะ ลองให้ดูให้ดูดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มันไก่โพดบ่นี่
โอ้ยบอกให้ได้ใกล้ๆกับว่าใกล้ไปนั่นล่ะ
เขาบอกว่าแม่เบิ้งยูทูบแม่เป็นสาวท่าน เบิ้งพวกโตได้ไฟเป็นสาวพนันท่านขอบคุณหลายๆครับ
นายคนอยากเบิ่งใกล้ๆ ตีตัวซะไปมันจะได้เบิ่งใกล้ๆกว่านี้เออ
เจ้าซื้อบัตรจองตั๋วได้เรื่อยๆเป็นบ่นี่
เอามาพี่เอวซีแนวนะซีแนวพี่น้อง
สิงล่างซะ
ไก่แน่
ทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับพวกเราแน่นอนพร้อมกับความม่วนนะคะ